สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชม มาชมของแปลกนะครับ ของแปลกที่ว่านั่นคืออะไรเชิญชมได้เลยครับ นี่ครับ เขาคืออะไร หอยทากครับดูใกล้ๆ ตอนนี้เขาก็น่าจะเป็น รำมวยไทยหรือเปล่าไม่ทราบครับท่านผู้ชม นะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชม ว่าเพื่อนร่วมโลกของเรา มีหลายหน้าตาเหลือเกินนะครับนี่ก็อีก ชนิดหนึ่งครับ ที่มีชีวิตอยู่ในโลกของเรา แต่น่าจะอยู่แบบ นะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเขาอาจจะ ไม่เดือดร้อนมากเท่าไหร่ก็เป็นได้นะครับ การอยู่การกินก็ง่ายๆ ครับ ครับมีท้องของเขาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีหนวดนะครับหนวดน่าจะเป็นตัวควบคุมทิศทาง หรือการ มีเสาเรดาร์ เอาไว้สืบ เหตุการณ์ข้างหน้าที่เขาจะเดินทางไปครับท่านผู้ชม นี่ก็ ทางช่องของเราก็ถือว่าเป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่ง นะครับต้องขอบคุณคุณหอยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มาเป็นดารารับเชิญให้เราในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับ